The order? Yeah. I don't very good, I'm happy, very nice. No, no, come on. <laughs> ni happy ni nada, come on. Move it, move it. Let's take it, let's take it. Okay, okay. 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 You make everything dirty again. I sha not okay. I clear, I clear, sorry. Food from the double soup, please. Yep. No. ไว่อไม่ได้ซ่าชาตันกล e ่นโหนกกูไปทำงานที่เงาอกูตายเลยกูลาออกเลยอะกูต่อยเชทำนู่นทำนี่ยวหัว Why you are so dirty อ๋ออากินอ i ตา h e k i t c h ช n Outside a อ in the k i t ก h ช n Get o n มาพูดมาพู u t ผมขอโทษละกันเชฟยอมเปลี่ยนแปลงด้วย ยอมขัดใจตัวเองยอมเหนื่อยล้าแต่ใจไม่เคยถอยมันต้องมีสักครั้งมันต้องได้สักวันสิ่งที่ฝันของฉันทำเพื่อเธอให้เธอได้รู้ว่าทั้งเททังชีวิตให้เธอได้รู้ทั้งชีวิตจะไม่ยอมแพ้ ครับกำลังไปออีกอีกที่หนึง่งไปเรียนภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเชฟไม่ได้เรียนภาษาอัางกฤษที่อ,อะไรวะจะไปเป็นผู้ช่วยเชฟไงวันนี้กูงงให้รับงานเยอะไงที่อะไรกันให้ไปเป็นผู้ช่วยเชฟวันนี้ไปผู้ช่วยเชฟไมคตะกี้ไปถ่ายมาฮีโร่แล้วเจอไอ้น้องพีอ่ะไอ้น้องพีที่เด็กเตะชนคาน่ะเพราะว่ามันก็ไปเลสเตอร์เหมือนกันจะได้ไปเออเรื่องเรื่องจะได้ไปแล้วเหรอกูไม่ได้ไม่รู้ไงว่าได้ไปหรือเปล่า ไอพีมันจะได้ไปไงเผื่อกูฝากมันซื้อของใน King Power ไม่แต่ไอพีมันมันก็เรียนภาษาอังกฤษกันนะเขาไ่ได้ไปแล้วไงได้ไปชัวร์แล้วเดี๋ยวเรื่องเราเนี่ยเราต้องได้ไปดิทิเชอร์ส่งมาให้ในอิงกูนี่ไงโชไม่โชก็คือมะเขือเทศทิเชอร์โทรไปคุยไหมมึงเห็นรูปนี่มึงรอดูหน้าจริงแต่งหน้าเต็มกว่าแม่กูอีกทีเชอร์ Hi, morning! Good afternoon, teacher! Good afternoon! I want to speak uh food food, uh, food name. Pork! It is, is a pork! Pork, very good! Rice. Rice! Rice, very good! Shrimp! Huh? Shrimp! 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 Shrimp. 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 Very good! Shrimp! ก็หลังจากนั้นผมก็มาที่ร้านทำอิตาลีนะครับอาหารจะเป็นสไตล์แบบว่ายุโรปนิดหน่อยสไตล์แบบสเปนหรือนะครับผมผมเนี่ยก็เียกว่าเป็นผู้ช่วยเชฟซึ่งเชฟเนี่ยก็จะเป็นคนสเปนนะครับผมซึ่งความเครียดมันอยู่ตรงที่ว่าผมไม่ทำกับข้าวไม่เป็นเลยทำอาหารที่อะไรไม่เป็นเลย g o คุณอาตานุนเชฟโอเลี่ยฟอยมาเ n ม m แจ็คมาเนมิม m ริโ m มาริโอมาสิกมา Mario Oh very really handsome Thank you so much. Huh? Thank you so much. Thank you so much. Where you come from, from? I'm from Spain. Spain, Spain. You like football, Spain? Yeah, I like Barcelona. Barcelona. That's it. Which one do you support? Premier League or La Liga? Oh, you go UEFA League. Good. <laughs> what do you prefer? Do uh, you prefer Premier League from England or do you prefer? I like um, Manchester United and uh, Leicester City too. I t o d a y today, today S10 for you อะ y ุณรู้ไห e ใช่ผมกำล s y o ะ a ปค h ณ n ิวไ y มจะท to w น r k o k a y เ o ตอนนี้นะครับเรากำลังดูเชฟนะครับทำเมนูที่ผมสั่งนะครับก็คือซ e ฟ f o o d ป่ะโอเคซ e ฟู้ดป่ะ Yes t t Signature <Think> We gonna start to train you Yep yeah. Okay I do me You say we're gonna speak in English, right? Yeah. Okay. So you have paella japan Yeah, paella pan. Yeah. We have some squid. We have also prawns. Cool, uh, Swim, shrimp, shrimp, shrimp. Yes. That's it. So we wanna chop. Do You want to chop? You want to do it? Yeah. <laughs> I mean, I mean. ในกุ่งก็คือ w i มหรือพรก็ได้ใช่ไหม That's it it's f r o yeah up to you นะครับแล้วแต่ว่าคุณจะพูดยังไงปลาหมึกเนี่ยรู้สึกจะเป็นอ่า s q u i t ink squid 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 ไม่เคยกินเลยครั้งแรกในชีวิตอ่ะจริงไหมพี่อาหารสเปนเนี่ยครั้งแรกกูเพิ่งได้กินเนี่ย You w ันส t ดยพูดับอ oil oil สุดี olive oil ในสเปนอ๋อปานิส oil ก็น้ำมันสไตล์แบบ น้ำมันแบบของนอกใช่ไหมน้ำมันมะกอ,อก You want to add The Browns e Yeah It's g o n n อาท b ตย์อาทิตย์ต f ไฟนอ o ฟูอา so p o t a l l oh oh ตอนนี้ร้อน oh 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 โอ้ยฮอตวันนี้ฮ so we add the rice rice h e x t hey rice rice ข้าว rice pen is a t Spanish rice มัน <So S 2> เป็นมันเป็น,ปนข้าวแบบนี้อ่ะพี่ไม่เคยเห็นอ่ะข้าวอะไรอ่ะ It, it's better to take more water. Oh. The Spanish rice is a bit more, more bigger, so That's take more water. We have also the sauce. Sauce. In the sauce we have red pepper, green pepper, onion, tomato. Yeah, tomato, potato, and... Okay, um, no, potato, tomato. Tomato, tomato, okay. And we have the water. Water, two. okay. Two spoons. Water two? Two spoons. And one more, please. วันมอยอดนะครับนี่ผมเป็นผมเป็นนี้ไม่ยากโอเคซุปแอนซุปวอรนิตซุป This is, is seafood restaurant d ซุป seafood r e s t <Se afood? S 2> a u r a n we make with prawns we make with lobster we make with crab really yeah it's <lobster. S 2> it all the all the flavor inside oh o o d ไม่ร we boil for a few minutes yes okay four <Yeah. S 1> minutes we need, need to wait we wait wait okay not there no no what is and uh, we have also shell scallop. what a scallop. escallop scallop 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 that's it i like it scallop so <laughs> be yeah. okay so now you put over that please yeah i'm a wife i'm not a a friend could be okay okay ถ้าเป็นผู้ช่วยที่คุณวุฒิสั่งมานี่ก็ต้องทำให้เต็มที่ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะฝึกพูดภาษาอังกฤษอย่างเดียว as h o m e อะไรอย่าเงี้ยไอไอไอ i k e hip hop อ่าโอเคโอเค i finish finish perfect okay อ oh. ๋อ hot hot แบบนี้มันต้องยากเหรอไม่ยากแล้วอ,อ่าปรากฏพอไอ้ทำรายการที่นี่นะไอ้แอมแจ็คเนี่ยคือพอมุกคุกคีกับพวกฝรนนั่งบ่อยๆอ่ะ ไม่จะไม่จะเก๊หูอ่ะแบบหูมันจะชินมันมันจะชินกับสำเนียงฝรั่งบ,บ่อยๆอ่ะโปรโมชั่นอิงกูของเราในเดือนนี้นะครับ 1. ซื้อคอร์สเรียนแบบ3เดือนถึง6เดือนรับส่วนลดทันที3 3เนะครับ 2. อคอร์สเรียนแบบ3เดือนแถมฟรี1เดือน 3. คอร์สเรียนแบบ6เดือนแถมฟรี2เดือนเริ่มตั้งแต่วันที่1ถึง30มเมษายน2 5 6 0นี้เท่านั้นนะครับเราแค่รู้สึกว่าสิ่งที่เราเมาัน,นี่มันเหมือนกับ สถานการณ์มันดีมากอันนี้ทริางนานทำทำทำดีตรงที่ว่ามันเหมือนแบบคือเหมือนไปทํางานที่เมืนนองนอกจริงโอ้ย oh. นี่ครับซีฟู้ด d ไปอะเปอ้ะปอะต้ถาสินไต้เดี๋ยวเป้อะคือจริงถ้าพูด,ด,ด uh, สั้นๆก็ีปยไปอะอ่า That's good That's good t s a seafood p a อะครับฟองเอ่ It's come from from Spain from Spain uh, mostly from the north is f r า m s p a i n but you c uh, yeah, a n find ุ n ที่ใน e ่ยเด้อสเปนป๊ p ปูล่า r ช e a ีสปปูพลาร์ o r สเขาชอบ o ป usually for weekends oh, oh, like uh, you w i า h the f a m อ l y Oh, อเขาเขาบอกว่าที่สเปนเนี่ยโอ้โหเป็นอาหารที่แบบขึ้นชื่อเลยนะครับรู้จักรู้รู้ยูโนอ n a ยูโนยูโข้าวผัดอเมริกันอเมริกันอัไทย้น ไม่กินหมวอะไรนี่เดี๋ยวขอชิมก่อนนุชเชนอืมนดชเชนนุชเชนนุชเชตฮึฮึแซ่บอร์แซ่บเวอร์ I hope you like it ออยชิเอ้ยอ่าเมดิกร์เมดิกร์ซอสอะไรซอ Mm -hmm. It's a is cook keeper for you, okay? Cook helper. Cook helper. Is what you say? Okay. Mm -hmm. Ten minutes. You only need ten minutes for that? Five minutes. Okay. We have a mission to you. Mission? From Budi. Budi? Yeah, that's it. What about Budi? Ah, na Ini kayak anor. Oh di, kamu <laughs> kirim <laughs> apa kala ini? with sauces. What sauces? Spaghetti. Spaghetti. Kapelini ca ini more dari spaghetti. Oh, semua semua. And you have also churros. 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 Milk, sugar, egg, water. Nanti pindah Churros, apa? Anom. Churros. Churros. I yeah. Sure The coffee. The coffee. ยังยุ่น work after that อะไรย o ่งก n work after that no <Uncle. S 1> anchor ยุ่ง uh, ก yeah. <laughs> ันแ a ่ไห a แ e ่ไหนนะใ่ใช่ใ seafood p a y ปกติคนสั่งเขาทานได้2ผมกินคนเดียวหมดเลยไม,ไม,ไไมไ่อร่อยจริงไม่ได้โกหกไม่ได้อวยร้านเา่อร่อยจริงอยากใหม้มาชิมร้านเขาอร่อยมากเราจะสุดท o เอนอันไหมเ e m o It's. Lemon. Yeah, okay. It's traditional in Spain. When you finish the paella, you buy the lemon. No, no. You first, you eat the paella. Ah, uh. not really. Sorry. Let's go. Let's go. I'm ready to work. Let's go. Clean your hands and go there. Wait, wait a minute. <laughs> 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 finish all. Finish all. I go to sleeping. <laughs> <laughs> so, <after> <laughs> eat, <laughs> เริ่มไปทำมิชชั่นแล้วเพราะว่าพี่วูดดี้ให้ให้ซองมาไงพอให้ซองปุ๊บกูก็เริ่มแบบโอ้โหแม่เขียนมิชชั่นภาษาอังกฤษหมดเลยว่ะเขียนเลยโอเคมาเร็ว let's go yeah go you got after the fire you okay yes I'm okay and uh, mission an for Woody let's go yeah let's go f r i e n d s with the churros because you need to make the mixture and after that you should to keep in the c h i l l e r slowly slowly okay so you make the churros first churros you keep in the chiller One hour and then you can make the mixture. Oh. So, should you be the first? You build your house already? Ah, young. Let's go. Sorry. Thank you. You make and after that you keep in the chili. Oh, and mat gone. Mat, mat, cook, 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 cook. What do you say? Mix. Sorry, sorry, no mat. You have flour. Flour. Flour, bam. Wait, go first with the milk and the butter. Yeah. Mix mix first. Milk. Add 270. Also the butter. You should use salt. And also the water, please. In The water. I want. Egg. No. Now is when you put the sugar and the salt, please. Okay. Sugar. The egg is yeah. the last. Sugar. nam tan. Hey. Your glove is empty. Sorry. Sorry. Enough. One. Enough. Enough. Just one is okay. Okay. Thank you. Okay, one. Okay. เนี่ยอะไรล่ะอ่าโอเค Now mix all with your hands mix mix ก็คือแบบว่า mix แปลว่าแบบให้มันรวมเข้าที่กันนะครับผุกเขาให้มันเข้าที่กันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเมนูนี้เนี่ยแม่งก็คือเมนูแบบเหมือนปลาต้โกะบ้านเราแหละแต่มันเป็นปลาต้โกแบบสเปนช์เรา mix เข้าที่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเข้าตู้เย็นนะครับ1 n า t e One hour One hour You have place down You have place down Okay เขาให้ทำเมนูแรกก็คือเป็นเออ่ชูกะชูกะไม่ใช่ชูโรชมึงก็แก่เลยมุกอะ Why is that one is a oil Why we want to deep fry the churros Deep fry churros คือเหมือนแบบเราจะเอาน้ำมันเนี่ยมาหมักเข้ากับซอส มาทอดเป็นกราจะ mix เสร็จโอเคเขาจะให้หยิบแป้งนะครับที่ผมนวดไว้นะครับตอนนี้ครบชั่วโมงพอดีนะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้ t a k e it to the piping bag please yeah s h o o t to press yeah and I will cut yes the good size for the churros is like that Okay เขาบอกว่าบีบประมาณอ่าบีบใส่ขนมเนี่ยประมาณความยาวประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยโอเค ุเมนูนี้ดีว่ะ We have someone's someone ก็คือแบบ n o really good n o really good โอเค now ไม่ค่อยดีปูจีนแต่ซูการ์เนี่ยเขาบอกบางชิ้ดีบางชิ้ก็ไม่ดีทำเลิศตลอดเลยอะสไตล์โอ้โหมา What's that sugar with churros? I want sugar okay Hey good good Danger d อื้มหน่อยมาก really really ไปยังกีดุงดุงไม่ต้องแดก so what do you need for the next step Italian sugar sugar ah. It sauces eh? s a u c e l e t s go to the fire put fire a p into foil a p into foil is t not a ส a อาดเลยรั t ปีต์เขาบอกว่าใส่น้ำมันมะกอกในนี้เดียวพอแล้วก็นี่ก็ใส่นี่เลยซอสเซสก็คือหมูไส้กรอกหมูนะครับใส่ไปแล้วครับ แล้วกตอนนี้นะครับกำลังผัดกระเทียมกับหมูนะครับผมให้มันเข้าที่กันอนีคกุบในพ what ุ๊บในพาสต้าพาสต้า the water i n u t s เดอะรเ oh I'm sorry ใส่นี้ไปเลยครับ10นาทีนะครับผม3 s นะครับนาทีเยอะโอเค What's next? What's the next? Yeah. Okay. Add a bit, a bit of pepper. Pepper. Bit high. Also a pinch of salt. What? Salt. Salt. And just when you have the pasta, add the pasta. Yeah. Now take up, take out the water. Yeah. Remove the water. Move it, move it. Let's take it, let's take it. โอเคโอเคเกเคโอเคโอเคัเราดูครับทมนี่นะครับเรากำลังตกแต่งนะครับผมให้มันสวยงามเป็นสไตล์เรานะครับ basic on the top รู้เปล่าคุณชัว you happy you happy ขอ i ไอโอเค let's try you make everything d i r t again I can't okay I can I can t o r n I can I can e I y good c h e a score you yeah you have a nine overturn sure. nine nine เฮ้ยงานมึงไม่เชื่อมมาชิมดุงมาอย่าตอแหลนะชิมไปว่าอร่อยไหม เค็มไหมเนี่ยเอาฝาหลังมาชิมทีนี้นะคุณบุ๋งแม่เข้าใจอ่ะเอร่อยดีอร่อยดีผมว่าเราโรยเกลือเยอะไปไงตอนตอนท้ายอ่ะแต่เนื้อล้มก็โอเคนะ He's not clean yet <laughs> Yeah yeah Wait a minute <laughs> What are you doing You are playing Come on it's for today Yeah Me <New> order Yeah One Caesar salad One Carbonara Wait a minute We don't have the whole day Yeah, thank this is you, a restaurant, Come on. I don't very really good. I'm happy, very really nice. No, no, come on. You <laughs> happy? ni nada. Come on. <laughs> what are you eating? <laughs> I don't know. You going to work or to eat? Come on. Why you are so dirty? Oh. ตอนแรกเราคิดว่าจบตั้งแต่นี่แล้วขนอมอ,อะไรอ่ะชูโรสอ่ะเราคิดว่าจบแล้วมิชชั่นนั้นไงเฮียนี่เขาบอกเชฟไงให้แบบทำเพิ่มอีกอ๋อเดาจริงอะ่ะพี่หนุ่มจำได้ป่ะที่พี่บอกว่าเอ้ยแจ็คต้องทำต่อไหมออร์เรนจ์ชีสสลัดเด้อครับผมกดีก็มาอีซินดัสเพลทโอเคเดี๋ยวก็วิดเบเกิ้ลก็วิดเบรดชีส ก็ตัวเกัสนลยส่าลัตัวตไหนครับภาษาอังกฤษอะ Table 54 f t โอ้ยกีไม่น่ายดงอกพ่ทางหรอวิ่งูตอนแรกคิดว่าเป็นลูกค้าเงแต่พอคิดว่าเป็นทีมงานก็เลยเล่นเลยเละเลยแกงเลยมอเมนู <laughs> ซีาร์สเว้ยเว้เว้ย Inside i i d e Mall ว e order a l l เ้อ Mall เว้ย Wow have m r e p a t f o m น้ำ้วาีซเจ็โหถ้ากูไปทางานที่้งจริงกูตายเยกูาออกเลยอะกูต่อยชเจริง เย็นแม่ให้ทำนู่นทำนี่เหี้ยฝนของหัวอันนี้จริงเลยหรอโนโนโนคุ้นๆออซายยุได่ยิ้มตะกุดเสร็จแกต่าหมอฝนหมอฝนเราไปหยิบอ่าซีซ่าสลัดเนี่ยหยิบผักไว้พี่แล้วก็เอาไปจิ้มกับซอสโดยที่แบบไม่ใช้ช้อนตักเชฟไม่โกรธเลยเขาต้องเอาซอสนั่นจริงเลยก็มันเสียร้านเข้าไงล่ะใช่แต่เราไม่รู้ไงเราคิดว่ามันจิ้มแบบว่าสไตล์เราได้อ่ะผมขอโทษแล้วกันเชฟ Ai đã hôm qua cốt nhật màn ăn phải Facebook TĐa mùa. TĐa James! TĐa mùa. TĐa mùa. TĐa mùa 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 mùa. TĐa mùa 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 He mùa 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 mùa. More than a plan, and more than a friend, and more than some benefit beside a tent, and it's not easy to be me. Wish that I could cry, fall upon my knees. Oh, oh I never see. It may sound absurd, but don't be naive. Even heroes have the right to be. I may be disturbed, but what you can see. Even heroes have the right to dream, and it's not easy to be. Up, up, and away, away from me. So Where well, is alright? You can all sleep sound tonight. I'm not crazy. all oh, anything. <sighs> I can't stand to fry.